ลองของใหม่นะคะ D-cp01 Brandt Gate กับ Dark State นะคะ
ครับผม เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งครับ
ผมเริ่มก่อน
นายเริ่มก่อนเลย
เข้า turn จั่วครับ ทิ้งหนึ่งครับ ride เป็นสตีฟ เมื่อไรเป็น vanguard กับ soul ออกแล้วก็ soul charge หนึ่งผ่าน turn เลย
เข้า turn จั่ว ทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก ride จาก เลือก ride หนึ่งใบ skill ตัวเริ่มเริ่มหลังได้จั่ว skill van หาคุก
อันนี้ก็เลยจะกลายเป็น
นำขึ้นมือ และสับกอง จากนั้น เล่นออเดอร์คุก เข้า soul หนึ่งสอง สาม และจับนอนผ่าน turn ฮะ
เข้า turn จั่วครับ ทิ้งเป็นการ์ดออเดอร์ ride เป็น recharge เมื่อ ride เป็น vanguard นำ rear หนึ่งใบเข้า soul จั่ว call สตีฟครับ อีเดน
อินเตอร์เฟซ
8,000 vanguard
เข้าเลยฮะ ดอ
พลัง van 18,000ตีครับคีย์เข้า
รอการ์ดหนึ่งใบ ตีเท่าไหร่
10,000
เข้าเลยฮะ
คีย์ครับพลังคี สองแดมผ่านเธอแล้วครับ
เข้า turn จั่ว
ไม่ถ้าไม่ได้นะ ไม่ไรก็น่าจะไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้
ทิ้งมือหนึ่ง ขอมือหนึ่งใบไว้คุกฮะ ขอมือหนึ่งใบ
มือหนึ่งใบ ต่อ
ลงฮะ skill ฮะ soul blast หนึ่ง คุกฮะ
สั่งมาหรือเปล่าคะ แล้วรหัสสั่งซื้ออะไรคะ
คือรักโลกเลย
อืมเอาชื่ออะไรคะ
ลงคนนี้ฮะ soul blast หนึ่ง คุกฮะ
มีบัตรสะสมแต้มไหมคะ
คนตีฮะ
แวนตีปล่อยเลยครับ
คนนี้บวก2,000คนนี้บวก5,000ถ้ามีการ์ดอยู่ในคุกสองใบหรือมากกว่า
ปล่อยครับเช็คเลย เกรดสามครับ
ตีฮะ
ปล่อยครับเกรดหนึ่ง
คนนี้ตีฮะ15,000
15,000ให้คีย์ครับ
ผ่าน turn ฮะ
แซนแอนดอร์ครับ
ใช่เพราะว่ากูต้องใช้เรีย
ทิ้งหนึ่งครับทิ้งเป็น
ยืมใช้สอบได้นะยืมใช้ได้นะ
ได้ครับ
ต้องใส่การ์ด
ทิ้งเป็นดอครับไลท์ เป็นบูช โดบานหนึ่ง เลือกสองใบ แบทเทิลเลย
ครับผม
11,000แวนการ์ด
โอเคค่ะ550แล้วก็230
เข้าเลยข้างหลัง เกรดสองไม่มี trigger
บูตี 13ครับ
PG
เช็คครับ ออเดอร์ ฮิวครับฮิวไม่ได้พลังให้ สตีฟครับเป็น18,000 18ครับ
ค่าวีจีคอยเอาถุงด้วยไหม
คีพลัง
ผ่านเทิร์นแล้วครับ
เข้า turn จั่ว ทิ้งมือหนึ่ง
มีช้อยลูกสาว
ผมจั่วยัง
จบแล้ว
ทิ้งมือหนึ่งไหล
ที่เธอ
ลง ลง
ทำอะไรได้ ขอดู
อ๋อแล้วเอาซอง ขอโทษครับ
วันนี้ไม่ต้องลงดีกว่า
โอเค
ลงสองลงใบหนึ่ง
ไม่ให้ได้เลย
ขอเดินหน้ามา ขอแค่หมื่น
โซบัสสอง คุก วันบวกหมื่นบวกได้
ดู voucher มาใช้ได้นะ
และบวกและครับและสองข้างบวก2,000
แยกแทนเปิดไว้3
จนจบ turn
โมงเย็น
โอเวอร์ทิกเกอร์ที่เขาทิกเกอร์
แล้วก็ถ้าหาก จองไว้ก็มารับพรุ่งนี้
ไม่ได้ อ๋อ กดการอยู่นะไม่คีย์กัน
เราตอนนี้ที่ร้านเปิดวงสองแล้ววงแรกเต็มแล้ว
วันวิ่งเหรอ
แวนให้ PG ครับ ทิ้งเป็น สี่ใบ
ฟอนข้าง ไม่มี
ทิ้ง ฟอนต์ครับ
ดอฮะ เอาให้ข้างนี้ ดอการ์ดหนึ่งใบ
ตัวหนึ่ง แถวหน้าหมื่น
เอาให้ข้างนี้ ดอการ์ดหนึ่งใบ
เป็นคุก6 2,000
วันนี้ตี
ไปครับ เกตหนึ่ง
วันนี้ตี
ไปครับ เกตสาม
ผ่าน turn ฮะ
แซนแอนดอครับ
4 1 3ได้
เพอร์โซนาไลท์แถวหน้าบวกหมื่นครับ ขอยืมหน่อย
คิไอ้ที่มาซื้อสีคนละใบ
ปัจจุบันหนึ่งเลือกสองใบ
คิดแบบ ไม่มีไม่คิด
ขอ
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ที่สองสองสองตี
แล้วก็ไฟนอลดัตครับ ตัวนี้บวก5,000ครับ อยู่ในสถานะ ตัวนี้ก็บวก5,000ครับ สับมือ อันนี้ตีครับ15แวนการ์ด
โอเวอร์
ข้างนี้ขอเท่าไหร่
15ขอ
และข้างเนี้ยฮะ
ข้างนี้8 13
นี่โมงมายัง
มีลุกไหมฮะ
รอ BT ใช่ไหม
มีลูก
กำลังคุยกันอยู่
รอ BT
เพื่อน
BT เดือนหน้า
ตอนนี้ขอเท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้เป็น15แล้วก็บวก persona เป็น25
ฮิวทิกเกอร์เฮ้ยยิงไม่ได้ ยิงได้ว่ะลังแรง
23ผม25ครับ
13
เฮ้ย 5,000ไม่ได้เลย
ข้างนี้ตี8 13 23ครับ
สามนะไม่ใช่ขอ ขอ5,000เล่นสี่เลยครับ
วันนี้ตี
ผมยิงเคาน์เตอร์เลย
23 ขอ 15,000ครับ
ขอ20,000เนาะ
อันนี้ตี23 15,000เหมือนกัน เมื่อตีครับ1 2 3 4 5อยู่ในสถานะ Final Rush ครับ soul blast 5ลุก23ครับ vanguard อันนี้มาลุกบวกคีด้วย
1 2 3 3 8
อืม
ได้
โอเค
3ล้วน
ก็พลังบุกชั่วอึดใจกันไปเลยทีเดียว